เห็นไหมถ้าเรา ไม่รู้ทันจิตใจตัวเองนะ กิเลสเกิดขึ้นแล้วไม่รู้ทันนะมันจะผลิตตัณหาขึ้นมา กามตัณหาอยากมีอยากเป็นอยากได้อยากมีอยากได้นะ นะ ภาวะตัณหาอยากให้มันเป็นอยู่อย่างนี้แหละคงอยู่ นะ มีภาวะตัณหาอยากให้มันหมดไปสิ้นไปศูนย์ไปเลยยิ่งดีนะ นี่ เนี่ย การทำงานของจิต เมื่อตัณหาเกิดแล้วอะไรจะเกิดขึ้น ความดิ้นรนของจิตจะเกิดขึ้น พอเกิดความอยากขึ้นทีไร ความดิ้นรนของจิตเกิดขึ้นทีนั้น นะ อยากได้ผู้หญิงคนนี้มาเป็นแฟนใช่ไหมจิตเขาดิ้นรนแล้ว ทำยังไงดีจะจีบเขาติดนะมีแฟนหรือยังก็ไม่รู้ชักกังวล มีแฟนแล้วแฟนมันจะสู้เราได้ไหมอะไรเงี้ยเราหล่อกว่ารวยกว่าหนุ่มกว่าหรือเปล่าอะไรนะเห็นไหมใจเริ่มฟุ้งซ่านแล้ว เริ่มปรุงแต่งแล้ว ตรงที่ใจเราฟุ้งซ่านปรุงแต่งนะความทุกข์มันเกิดนะ ความปรุงแต่งคือภพ เกิดขึ้นทีไรความทุกข์ก็เกิดขึ้นทุกที เพราะฉะนั้นภพนะไม่ว่า จะละเอียดหรือภพหยาบนะถ้าเกิดแล้วความทุกข์จะเกิดทุกทีถ้าเราละเอียดพอนะ ขั้นแรกเรายังไม่เห็นหรอกว่าภพที่ละเอียดเป็นทุกข์ เราจะเห็นภพหยาบหยาบเป็นทุกข์อย่าง อยากได้อะไรสักอย่างนะเห็นเขามีมือถือรุ่นใหม่อยากได้เลยนะ ใจก็ดิ้นรนนะคลุกคลักคลุกคลัก จะซื้อเงินสดก็ไม่มีไปรูดบัตร ก็รูดไปเยอะแล้ว เอาอยากได้ ไปตายเอาดาบหน้าแล้วก็ไปรูดอะไรอย่างเงี้ยนะ หนี้ก็พอกขึ้นไปเรื่อยๆแล้วพอมีหนี้ใช่ไหม ชอบไหมไม่ชอบไม่อยากมีหนี้ ทั้งๆที่มันมีใจก็ยิ่งทุกข์หนักเข้าไปอีกนะ ทีแรกทุกข์เพราะอยากได้ อยากมีอยากเป็น ตอนนี้อยากไม่ได้แล้วอยากไม่มีหนี้ก็ไปก่อหนี้เองแล้วก็อยากไม่มีหนี้อะไรเงี้ย เพราะความอยากเกิดทีไร ใจก็ดิ้นรน เมื่อใจดิ้นรนทีไรความทุกข์ก็เกิดขึ้นทุกทีความดิ้นรนของจิตนั่นแหละเรียกว่าภพนะหรือเรียกว่ากรรมการกระทำกรรมของจิตนะกรรมภพ นะ จิตมันจะดิ้นดิ้นทุกคราวที่จิตดิ้นความทุกข์จะเกิดขึ้นทันทีนะ อย่างที่หลวงพ่อพูดเมื่อกี้ในตอนเช้าว่า รสชาติของกามนะ มันเจอความเร่าร้อนใจมันจะดิ้นรนนะ อย่างคนที่ไปเสพกามนะสมมติว่าไม่ได้เสพกับคนอื่นด้วยซ้ำไปนะ เสพกับ คู่ของตัวเองนะ แล้วถ้าสังเกตให้ดีนะ หลังจากการเสพกามเนี่ย จิตจะติด บางคนจิตมันติดอารมณ์เพลินเพลินมีความสุขนะรู้สึกรีแลกซ์นะเนี่ยจิตมันติดอารมณ์แล้ว ยิ่งถ้าไปยุ่งกับคนอื่นนะ จิตจะยิ่งเดือดเลยนะเต้นเล่าๆเลย ไปยุ่งกับเมียคนอื่นนะ งั้นไอ้กามที่ว่ามีความสุขนะ มันแฝงโทษมาในตัวเอง กระทั่ง กามที่ถูกทำนองคลองธรรมนะ ก็ยังมีโทษแต่เป็นโทษที่เบาบางนะ ยังไม่ได้ไปยุ่งกับลูกเขาเมียใครอะไรเนี้ยยุ่งกับเมียของเราคนเดียวอะไรเนี้ย นะ มันมีโทษยังไง มันติด โทษเกิดจากความติดใจ แต่ฟังหลวงพ่อพูดตรงนี้กลับบ้านไปผู้หญิงทั้งหลายอย่าไปบอกสามีนะ ว่าต่อไปนี้อย่ามายุ่งกับฉันนะฉันจะปฏิบัติ หลายคนมาปรับทุกข์กับคุณแม่ ทีแรกก็มาบอกคุณแม่ว่าเนี่ย จะถือศีลแปดแล้วล่ะจะไม่ให้ผัวมายุ่งด้วยแล้วล่ะ คุณแม่ก็เตือนคิดให้ดีนะ ถ้าเขาไปมีคนอื่นจะทำยังไงทำได้ชีวิตนี้ขอถวายให้การปฏิบัติ ไม่นานนะน้ำตานองหน้ามาหาคุณแม่อีกแล้ว มันไปมีเมียใหม่ ถือศีลนะต้องฉลาดนะ รู้จักฐานะของตัวเอง เป็นฆราวาสถือศีลห้าได้ดีที่สุดแล้วล่ะ